ในโลกของยานยนต์ที่เต็มไปด้วยนวัตกรรม ความหรูหราและเทคโนโลยีสุดล้ำวันนี้เราจะพาทุกคนไปพบกับหนึ่งในสุดยอดมอเตอร์โฮมที่ทั่วโลกต่างจับตามองจากค่ายที่ขึ้นชื่อเรื่องความหรูระดับสูงสุดของเยอรมัน นั่นคือ Mercedes-Benz กับรุ่นที่กำลังเป็นกระแสแรงที่สุดแห่งปี สองพันยี่สิบหก อย่าง Mercedes Armadillo Motorhome รถบ้านสุดหรูที่ถูกออกแบบมาเพื่อให้การเดินทางกลายเป็นประสบการณ์เหนือระดับ ทั้งในด้านดีไซน์สมรรถนะความสะดวกสบายและเทคโนโลยีแห่งอนาคต Mercedes Armadillo ถูกสร้างขึ้นภายใต้แนวคิด Freedom Meets Luxury หรืออิสระที่มาพร้อมความหรูหรา โดยมีแรงบันดาลใจมาจากสัตว์ที่มีเกราะป้องกันอย่างอาร์มาดิโลโล ซึ่งสื่อถึงความแข็งแกร่งทนทานปลอดภัยและยังคงความสง่างามได้ในเวลาเดียวกัน รูปลักษณ์ภายนอกของรถคันนี้จึงเต็มไปด้วยเส้นสายที่ดุดันทันสมัยผสมความโค้งมนแบบแอโรไดนามิกที่ช่วยลดแรงต้านอากาศได้อย่างดีเยี่ยมเมื่อมองจากด้านหน้า จะเห็นกระจังหน้าแบบ Diamond Shield Grille ที่ออกแบบเฉพาะสำหรับรุ่น Armadillo พร้อมโลโก้ดาวสามแฉกขนาดใหญ่เรืองแสงเลดแบบลอยตัวให้ความรู้สึกเหมือนยานอวกาศในโลกอนาคต ไฟหน้าแบบดิจิตอล matrix เลดที่สามารถปรับทิศทางตามโค้งและตรวจจับคนเดินเท้าได้อัตโนมัติ พร้อม Daytime Running Light ที่ออกแบบเป็นเส้นโค้งหรูรอบคัน เพิ่มความมีมิติและสง่างามทุกมุมมองด้านข้างของตัวรถใช้วัสดุผสมระหว่างอลูมิเนียมเกรดพิเศษและคาร์บอนไฟเบอร์เพื่อให้โครงสร้างแข็งแรงแต่มีน้ำหนักเบา เส้นสายเรียบหรูแบบสปอร์ตและระบบกันกระแทกในตัว พร้อมหลังคาทรงโค้งที่เปิดรับแสงธรรมชาติผ่านกระจกพาโนรามิกขนาดใหญ่ซึ่งสามารถปรับเปลี่ยนความโปร่งได้ตามสภาพแสงภายนอก ล้อแม็กขนาด ยี่สิบสอง นิ้วดีไซน์พิเศษลาย Armadillo Armor ทำให้รถดูทรงพลังและมั่นคงเมื่ออยู่บนถนนด้านท้ายของ Mercedes Armadillo เป็นอีกหนึ่งจุดเด่นที่สะกดทุกสายตา ด้วยไฟท้ายแบบเส้นเล็ดแนวยาวเต็มคันพร้อมแถบโลโก้ Mercedes ที่สามารถเรืองแสงได้ในเวลากลางคืน และระบบเปิดปิดท้ายอัตโนมัติแบบไฟฟ้า ที่สามารถเปลี่ยนพื้นที่ด้านหลังเป็นระเบียงขนาดเล็กพร้อมโซฟาเมื่อจอดพัก สร้างบรรยากาศแคมป์สุดหรูได้ในทันทีในส่วนของสมรรถนะ เครื่องยนต์ของ Mercedes Armadillo เป็นขุมพลังไฮบริดปลั๊กอินที่ผสานพลังจากเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบคู่ขนาด สามจุดศูนย์ ลิตรกับมอเตอร์ไฟฟ้ากำลังสูงรวมแรงม้าได้ถึง หกร้อยยี่สิบ แรงม้าแรงบิดมหาศาลกว่า เก้าร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร สามารถเร่งจาก ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ภายใน ห้าจุดแปด วินาที ซึ่งถือว่าเร็วมากสำหรับมอเตอร์โฮมขนาดใหญ่แบบนี้ระบบขับเคลื่อนเป็นแบบ เอ ดับเบิลยู ดี หรือขับเคลื่อน สี่ ล้ออัตโนมัติพร้อมโหมดการขับขี่ ห้า รูปแบบได้แก่ Comfort Eco Sport Terrain และ Intelligent Drive ที่สามารถปรับการทำงานของช่วงล่างและเครื่องยนต์ตามสภาพถนนโดยอัตโนมัติ การขับขี่จึงมั่นคงและนุ่มนวลแม้บนทางขรุขระเทคโนโลยีใหม่อย่าง Adaptive Road Vision ช่วยให้รถสามารถสแกนพื้นผิวถนนล่วงหน้าได้กว่า หนึ่งร้อย เมตร และปรับระดับช่วงล่างให้เข้ากับสภาพถนนแบบเรียลไทม์ ระบบเบรกเป็นแบบคาร์บอนเซรามิกทั้ง สี่ ล้อพร้อมระบบ Regenerative Braking ที่ช่วยชาร์จพลังงานกลับเข้าสู่แบตเตอรี่ขณะเบรก ทำให้ประหยัดพลังงานและรักษาสิ่งแวดล้อมในเวลาเดียวกันแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนขนาด หนึ่งร้อยหกสิบ กิโลวัตต์ชั่วโมง สามารถวิ่งด้วยพลังงานไฟฟ้าล้วนได้ถึง สามร้อย กิโลเมตร และเมื่อใช้งานโหมดผสมจะสามารถเดินทางได้ไกลกว่า หนึ่งพันสองร้อย กิโลเมตร ต่อการเติมเชื้อเพลิงเต็มถัง ถือว่าเป็นระยะทางที่ยอดเยี่ยมสำหรับการเดินทางระยะไกล โดยไม่ต้องหยุดพักบ่อยเมื่อพูดถึงภายในของ Mercedes Armadillo มันไม่ใช่แค่ รถบ้าน แต่คือ บ้านอัจฉริยะบนล้อ อย่างแท้จริงภายในออกแบบโดยทีมดีไซน์ของ Mercedes Maybach ซึ่งเน้นความหรูหราเหนือระดับวัสดุทั้งหมดใช้หนังแท้เกรดสูงจากอิตาลี ไม้วอลนัทแท้และอลูมิเนียมขัดเงาเสริมด้วยแสงไฟ Ambient Light หกสิบสี่ สีที่สามารถปรับได้ตามอารมณ์ของผู้โดยสาร ห้องโดยสารแบ่งเป็น สี่ โซนหลักได้แก่โซนห้องนั่งเล่นโซนครัวโซนนอน และห้องน้ำสุดหรูพื้นที่ห้องนั่งเล่นมีโซฟาหนังแท้แบบไฟฟ้าที่สามารถปรับเอนได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาพร้อมโต๊ะกลางที่สามารถเปลี่ยนเป็นโต๊ะทำงานหรือโต๊ะอาหารได้ภายในไม่กี่วินาที หน้าจอ โอ แอล อี ดี ขนาด สี่สิบแปด นิ้วติดตั้งระบบ เอ็ม บี ยู เอ็กซ์ Nextigen ที่รองรับการสั่งงานด้วยเสียงและท่าทางโซนครัวมาพร้อมเตาไฟฟ้าแบบ Induction เตาอบขนาดเล็กตู้เย็นขนาดใหญ่และเครื่องชงกาแฟอัตโนมัติที่เชื่อมต่อกับระบบสมาร์ทโฮมคุณสามารถตั้งเวลาให้ชงกาแฟล่วงหน้าได้ผ่านแอปในสมาร์ทโฟนทุกระบบห้องนอนของ Armadillo เป็นจุดที่ทำให้ใครหลายคนต้องตะลึง เพราะมันเหมือนห้องสวีทของโรงแรม ห้า ดาวเตียงขนาด king size สามารถปรับระดับอัตโนมัติ มีระบบนวดหลังและระบบควบคุมอุณหภูมิแบบแยกส่วน ผนังห้องสามารถเปลี่ยนเป็นกระจกโปร่งใสเพื่อชมวิวภายนอกได้ด้วยการสัมผัสเพียงครั้งเดียว ระบบเก็บเสียงในห้องใช้เทคโนโลยี Active Noise Control ทำให้ภายในเงียบสนิทแม้ขณะขับที่ความเร็วสูงห้องน้ำภายในเป็นอีกหนึ่งความอลังการ มีฝักบัว rain shower ระบบน้ำอุ่นแบบอัตโนมัติและกระจกกันฝ้าอัจฉริยะพื้นที่ทั้งหมดถูกจัดอย่างลงตัวและเน้นความปลอดภัยด้วยวัสดุป้องกันความชื้นและเชื้อราในด้านเทคโนโลยีความปลอดภัย Mercedes Armadillo มาพร้อมระบบช่วยขับขี่ระดับสี่ที่สามารถขับเคลื่อนได้เองในบางสถานการณ์ เช่นการจอดการขับในเมืองหรือบนทางหลวงระบบตรวจจับจุดบอด สามร้อยหกสิบ องศากล้องรอบคันระบบเบรกอัตโนมัติเมื่อมีสิ่งกีดขวาง ระบบควบคุมความเร็วแบบปรับอัจฉริยะ และโหมด Guardian Mode ที่จะล็อกรถอัตโนมัติเมื่อมีผู้ไม่หวังดีเข้าใกล้นอกจากนี้ยังมีระบบ Holographic Assistant ผู้ช่วยเสมือนจริงที่ปรากฏเป็นภาพโฮโลแกรม สาม มิติกลางคอนโซลหน้า ช่วยสั่งงานทุกอย่างตั้งแต่เปิดเครื่องเสียงเปลี่ยนไฟในห้องปรับอุณหภูมิไปจนถึงค้นหาเส้นทางหรือแม้แต่จองโรงแรมระหว่างทางในด้านความสะดวก Mercedes ยังติดตั้งหลังคา solar roof ขนาดใหญ่ที่สามารถผลิตไฟฟ้าได้สูงสุด สองจุดห้า กิโลวัตต์ต่อชั่วโมงเพียงพอต่อการใช้งานอุปกรณ์พื้นฐานภายในรถตลอดทั้งวันเมื่อจอดพักกลางแจ้งในส่วนของระบบเสียง Mercedes ใช้ชุดลำโพง Burmester สาม ดี Surround Sound System ทั้งหมด สิบแปด ตัวรอบห้องให้เสียงสมจริงระดับโรงภาพยนตร์ คุณสามารถชมภาพยนตร์ฟังเพลงหรือแม้แต่จัดปาร์ตี้เล็กๆ ภายในรถได้อย่างเต็มอรรถรสการเชื่อมต่อภายในรองรับทั้ง ห้าจี และ Starlink Satellite Internet ทำให้ไม่ว่าคุณจะอยู่กลางป่าบนภูเขาหรือริมทะเลก็ยังสามารถใช้งานอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงได้อย่างต่อเนื่องสำหรับราคาของ สองพันยี่สิบหก Mercedes Armadillo Motorhome เปิดตัวในตลาดยุโรปที่ประมาณ หนึ่งจุดสาม ล้านดอลลาร์ หรือราวๆ สี่สิบแปด ล้านบาทไทย โดยขึ้นอยู่กับออปชันและแพ็กเกจที่เลือก ซึ่งถือว่าไม่แพงเมื่อเทียบกับสิ่งที่คุณได้รับ เพราะมันไม่ได้เป็นเพียงแค่ยานพาหนะ แต่คือบ้านเคลื่อนที่สุดหรูที่ครบทุกฟังก์ชันของชีวิตในมุมมองของผู้รีวิว ต้องยอมรับว่า Mercedes Armadillo ไม่ได้สร้างมาเพียงเพื่อแข่งขันกับมอเตอร์โฮมทั่วไป แต่มันถูกสร้างขึ้นเพื่อยกระดับมาตรฐานของการเดินทางในยุคใหม่ ทำให้การใช้ชีวิตระหว่างการเดินทางกลายเป็นความหรูหราที่ทุกคนเข้าถึงได้ถ้ามีงบประมาณพอสรุปง่ายๆ ถ้าคุณเป็นคนที่รักการเดินทางรักความสะดวกสบายและอยากสัมผัสเทคโนโลยีระดับสูงสุดในโลกของมอเตอร์โฮม Mercedes Armadillo คือคำตอบที่คุณตามมาหามันคือการผสมผสานที่ลงตัวระหว่างวิศวกรรมเยอรมัน ความหรูหราแบบเมบัคและความล้ำยุคของเทคโนโลยีอัจฉริยะในอนาคตไม่ว่าจะเดินทางข้ามประเทศ พักผ่อนกับครอบครัวหรือใช้ชีวิตแบบอิสระบนถนนรถคันนี้พร้อมจะมอบความรู้สึกเหมือนอยู่บ้านเสมอ ทุกการขับขี่คือความสุขทุกการพักคือประสบการณ์ระดับพรีเมียม และทุกมุมของรถคือความพิถีพิถันที่ Mercedes ตั้งใจสร้างขึ้นอย่างแท้จริงเพราะสำหรับ Mercedes แล้ว Luxury is not a feature, it's a feeling และ Mercedes Armadillo คือคำจำกัดความที่สมบูรณ์แบบที่สุดของความรู้สึกนั้นในปี สองพันยี่สิบหก อย่างไม่มีข้อกังขา